สบายดีพี่น้อง สิมาอ่อมลูกชิ้นปลาพี่น้อง เครื่องอ่อมมันก็ตามเห็นมีลูกชิ้นปลาพี่น้อง ล้างเรียบร้อยมีข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย ข้าวเบื่อ น้ำยานางพี่น้อง แล้วก็มะเขือเปราะ มะแข้งพี่น้อง น้ำปลาแดกพี่น้อง เครื่องอ่อมมันนี่พี่น้องเอ้ย ก็มีมีหัวข่าหัวสิงไคและเครื่องตำหอมหมักเผ็ดพี่น้อง ผักนางตู้พี่น้อง แล้วก็มีหวายเล็กน้อยพี่น้อง อ่อมใส่หวายแหน่ ลูกชิ้นปลาพี่น้อง ซื้อลูกชิ้นมามาพี่น้องเอ้ย ก็ค้างหม้อเอาเครื่องหอมนี่ลงไปใส่พี่น้อง เครื่องหอมลงไปคั่วซะก่อนพี่น้องให้มันหอม เติมด้วยน้ำมันหมูเล็กน้อยพี่น้อง เอาลงไปคั่วให้มันหอมพี่น้องเอ้ย จะตาย Mae ath อีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆนำข่อยเด้อพี่น้อง คั่วไปให้มันหอมพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย หอมบ่พี่น้องหอมบ่หอมทะลุจอบ่พี่น้องบ่มาเด้อมาเด้อมากินอ่อมลูกชิ้นปลานำข่อยเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆพี่น้องเอ้ยจักสิกินอยู่กินหยังพี่น้องเอ้ยตื่นมาค่ำมาหาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ยคั่วมันหอมแล้วพี่น้องหอมหอมคั่วให้มันหอมพี่น้อง ตีดังถ้วยๆเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆมาเด้อมาเด้อคั่วไปคั่วไปให้มันหอมพี่น้อง ให้เครื่องหอมมันหอมพี่น้องเอ้ยแล้วเอาปลาแดกลงไปใส่พี่น้องปลาแดกอันนี้หมักไว้หลายปีแล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดเองหาเองเนาะไปตึกสะดุ้งมาแล้วก็มาหมักไว้พี่น้อง หลายปีแล้ว กินปลอดภัยพี่น้องเอ้ยคันปลาแดกเฮ็ดใหม่อย่าไปกินเด้อพี่น้องเด้อกินก็ต้องกินดิบบ่ได้เนาะต้องเฮ็ดสุกซะก่อนคั่วไปให้มันหอมคั่วให้ปลาแดกหอมเนาะเครื่องหอมให้มันหอมซะก่อนเนาะพี่น้อง หอมบ่พี่น้องหอมบ่หอมบ่หลังจากนั้นก็เอาลูกชิ้นลงไปใส่พี่น้องเอ้ยลูกชิ้นล้างเรียบร้อยแล้วปาดเรียบร้อยแล้วก็ตอนใหญ่แหน่เล็กน้อยอย่ามันพี่น้องเอ้ยเต็มคำเต็มปากเลยพี่น้อง แล้วก็เอาลงไปคั่วพี่น้องเอ้ยคั่วให้มันหอมพี่น้องคั่วไปคั่วไปให้มันหอม ลูกชิ้นก็เข้าเนื้อเข้าหนังกับน้ำปลาแดกกับเครื่องหอมพี่น้องคั่วไปให้มันหอม หอมบ่พี่น้องหอมบ่น้ำปลาแดกที่เราคั่วมันก็เข้ากับลูกชิ้นพี่น้องเอ้ยจะแม่นเข้าท่ากันพี่น้องเอ้ยฟังเพลงม่วนๆพี่น้องเอ้ยฟังเพลงม่วนไปนำเด้อแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ ฟังเพลงม่วนๆไปนำเด้อพี่น้อง หลังจากนั้นก็เติมด้วยน้ำยานางพี่น้อง เอาลงเบิดเลยน้ำยานาง เพราะว่าจะได้ซดน้ำ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ซดน้ำร้อนๆ สุดยอดแซ่บเด้อ อ่อมลูกชิ้น แม่อาจเอิ้นว่าอ่อมลูกชิ้นต้องมีข้าวเบื่อ มีน้ำยานางพี่น้องเอ้ย ประเภทอ่อม ก็ปะไว้ให้มันฟดเล็กน้อย เอาเกลือลงใส่พี่น้อง เกลืออันนี้เกลือต้มเด้อพี่น้องเด้อ เกลือขี้ทา เกลือบ้านเฮา เกลือต้มพี่น้องเอ้ย เกลือต้มเองเนาะ ต่อด้วยน้ำข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย เอาน้ำข้าวเบื่อลงไปใส่พี่น้อง ใกล้สิแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดน้ำข้าวเบื่อแล้วพี่น้อง แล้วก็คนๆ เพราะว่าย้านข้าวเบื่อติดหม้อเด้เนาะ ย้านข้าวเบื่อติดก้นหม้อ <laughs> พี่น้อง ย้านข้าวเบื่อติดก้นหม้อต้องคนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ปะไว้ให้เพิ่นฟด ให้เพิ่นร้อน ให้เพิ่นสุก ตามด้วยหวายมะเขือเปราะหมากแข้งพี่น้องเอ้ย หวายแม่อาจจักแช่น้ำล้างอีกเนาะ บ่มีขมพี่น้องเอ้ย หวายหั้นบ่มีขม คันผู้ใดมักขมมันบ่ต้องแช่น้ำเนาะพี่น้อง จักแล้วแกงโลดเด้อพี่น้องเอ้ย เคล็ดลับของหวายหั้นนะ ก็ปะไว้พี่น้องเอ้ย มันฟดให้มันฟด เบิ่งหน้าตาพี่น้อง คนอีกครั้งเนาะ ย้านน้ำข้าวเบื่อติดหม้อเนาะ ติดก้นหม้อพี่น้อง ย้านข้าวเบื่อติดก้นหม้อก็คนๆเนาะพี่น้อง หน้าตาสะสวยเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมลูกชิ้นข้อย ลูกชิ้นจะฟูอุลูอองลองอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกชิ้นฟูอุลูอองลองอยู่พี่น้อง ใกล้จะสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิได้เป็นอาหารแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิได้กินแล้วเด้อ ฟดแล้วฟดแล้ว เพิ่นเว้าคันฟดบัดนี้พอดีพี่น้องเอ้ย บ่จางบ่เค็ม คันฟดบัดนี้ ฟดทั่วหม้อเพิ่นเว้าเนาะ บ่จางบ่เค็ม แซ่บ ซิมเบิ่งรสชาติ พอดีพี่น้องพอดี บัดเราจั่งปรุงเนาะ เติมด้วยชูรสหน่อยหนึ่งพอมีรสชาติ เพราะว่ามันกินหลายคนเนาะพี่น้อง กินหลายคนต้องถูกปากหลายคนพี่น้องเอ้ย กินคนเดียวนี่แนวใดก็ได้พี่น้อง คนๆพี่น้อง ย้านมันติดก้นหม้อ ก็ปะไว้สักพักเนาะ ต่อจากนั้นเราจึงเติมด้วยใบแมงลักเนาะ ผักอีตู่พี่น้องเอ้ย ผักอีตู่บ้านเรานี่แหละพี่น้อง เติมด้วยไผ อันอยู่ในนี่แหละของแซ่บเนาะ ผักอีตู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ความแซ่บความนัวขั้นตอนสุดท้ายแหละพี่น้องเอ้ย เติมลงไปใส่ ผักอีตู่ก็ปลูกในสวนนี่แหละพี่น้อง งามงาม งามแท้งามว่าผักอีตู่ โอ้ย สะออนจังว่า กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ ตำบักถั่วก็แซ่บเด้อพี่น้อง ผักอีตู่ ใส่อ่อมใส่แกงก็ โอ้ย หอมสุดยอดเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำข่อยเด้อ อ่อมลูกชิ้นปลาพี่น้องเอ้ย ใส่หวาย ใส่น้ำยานาง ใส่ข้าวเบือ สุดท้ายก็เต็มอยู่หม้อพี่น้อง มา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  หน้าตาแซ่บบ่พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง มาแซ่บนำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ซิมอีกครั้งพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใด พอดีพอดีพี่น้องเอ้ย พอดีเป๊ะเลย พอดีเป๊ะ เพื่อรสชาติแหน่เล็กน้อย Mae ath เติมผงชูรสลงไปพี่น้อง ผงชูรสลงไปเติมน้อยหนึ่ง บ่เติมหลายดอก น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง พอได้รสชาติเนาะ ลางคน โอ้ย มักหลายขนาดเด้พี่น้อง เติมได้พอได้รู้ว่ามีรสชาติหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็คนคน ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อที่เข้าชมแต่ต้นจนจบเด้อ ขอบใจหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ บ้านน้อยๆ บ้านน้อยๆ ฝากกดติดตามด้วยด้วย ขอบคุณมากมายหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อ ร่ำรวยเฮงๆปังๆ ทำการสิ่งใดก็ให้ประสบผลสำเร็จเด้อ ซิมเบิ่งรสชาติอีกก่อน โอ้ย แซ่บคัก บัดนี้แซ่บคักพี่น้อง สำเร็จแล้ว สำเร็จ มาเด้อ มาเด้อ ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ Thank you, thank you, thank you you.